ข่าวด่วนฮองอัน
Những người yêu bóng đá, các phóng viên nhà báo đài
จัดหนัก ทีมพิโก้รับ 500 ล้าน
đã ủng hộ Hoàng Anh Gia Lai.
โดยประธานาธิบดีพรรค
Và
ประชาธิปไต ย
trước trận đấu này thì
ทราน คอกตวน
cũng nghĩ là
ประกาศมอบรางวัลอัดฉีดให้ฮองอันยาลาย
cầu thủ chúng tôi đã.
500 ล้าน ให้ทันทีด่วนจีเคอรี่จ๋าหลังชนะล่าสุดต่อซิดนีย์ออสเตรเลีย 1-0 โดยโค้ชกิติศักดิ์ขอบคุณในนามของทีมที่ห่วงใยที่ให้กำลังใจทีมระหว่างการแข่งขันกำลังใจจากผู้นำช่วยให้ทีมเล่นได้ดีกับคู่แข่งชั้นนำของทวีป มาฟังคอมเมนต์กันเลย คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านแรก 500 ล้านที่เอาไว้ซื้อนักเตะดีๆคุณภาพไปใช้ในวีลีกนั่นเหรอ ขำๆนะอย่าเอาหินมาปากันล่ะ คอมเมนต์ท่านถัดมาคุณภาพเน้นๆ คอมเมนต์ถัดมา อาจจะมีแค่ฮองอันที่กล้าเล่นอย่างมั่นใจกับคู่แข่งที่เหนือกว่าฉันก็กลัวแพ้แต่ก็ภูมิใจจริงๆถามว่ามีทีมไหนในเวียดนามเล่นได้ยอดเยี่ยมแบบฮองอันบ้างสงสารโค้ชและนักเตะที่ต้องทนฟังคำพูดกดดันและเสียดสี ถึงจะไปได้ไม่ไกลกว่านี้แต่อย่างน้อยฮองอันก็ได้แสดงให้ทีมในเอเชียเห็นแล้วว่ากินไม่ได้ง่ายๆหรอก คอมเมนต์ถัดมาขอบคุณยินดีกับทีมงานทั้งหมดสำหรับการแข่งขันที่น่าตื่นตาตื่นใจทุกคนทำได้ดีมากกลับไปพักเถอะปีนี้เราจะพยายามคว้าแชมป์วีลีกเพื่อที่ปีหน้าเราจะมา ACL ให้ได้อีกรักนะฮองอัน คอมเมนต์เวียดนามถัดมาขอแสดงความยินดีกับฮองอันยาลายและโค้ชเกียรติศักดิ์และรางวัลที่ VFF มอบให้ขอให้ประสบความสำเร็จในการพัฒนาสโมสรโดยเฉพาะนักฟุตบอลเวียดนามโดยการได้ไปอยู่ในระดับทวีปและระดับโลกคอมเมนต์ถัดมาทำไมถึงมีเงินเยอะจัง คอมเมนต์ถัดมาซิดนีย์ปีนี้ไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่โยโกฮาม่าแข็งแกร่งกว่ามาก คอมเมนต์ถัดมาเล่นดีมากเอาฟอร์มแบบนี้ไปใช้ในวีลีกนะโอเค ถัดมาครับปีหน้าเวียดนามจะได้โควต้ากี่ทีมครับพี่น้องมีมาตอบกลับ1+2 คอมเมนต์ถัดมาเล่นได้ตื่นเต้นร้อนแรงทั้ง6แมตช์คอมเมนต์ถัดมาพวกสาวกเสื้อม่วงอิจฉาแล้วเสื้อม่วงคงหมายถึงสโมสรฮานอยคอมเมนต์ถัดมาเอาชนะออสเตรเลียได้สุดยอดเกินไปแล้วนะ คอมเมนต์ถัดมาถ้าไม่ได้อยู่กลุ่มนี้นะโอ้โหเนี่ย Group of Death เนี่ยอาจจะเข้ารอบไปแล้วมาไม่มีสโมสรใดในเวียดนามสามารถได้รับโบนัส 3 ครั้งรวมเป็นเงิน 900 ล้านโดยครั้งแรกรับ 200 ล้านต่อมาอีก 200 ล้านล่าสุดจัดหนักไปอีก 500 ล้านรวมเป็น 900 ล้านมาเป็นสโมสรเดียวของเวียดนามที่ได้รับเงินรางวัลจากสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามวานตวนมินหวองเทียนอันเล่นดีมากเมื่อวาน คอมเมนต์ถัดมาฟุตบอลที่ดึงดูดแฟนๆได้เสมอฮองอันยาลาย คนทั่วประเทศขอบคุณซิโก้ เบาดึก และผู้เล่นทุกคนเล่นได้ดีมากยอดเยี่ยม ความภาคภูมิใจของฟุตบอลเวียดนามเจอกันคราวหน้า AFC Champions League มาเล่นแบบนี้ตั๋วก็ขายหมดนะสิ คอมเมนต์ถัดมาดูฮองอันนึกว่าดูทีมชาติเล่น มาคอมเมนต์ถัดมา ถ้าสโมสรยังแจกตั๋วแบบนี้นะฮองอันคงชนะต่อเนื่อง คอมเมนต์ถัดมาผู้ชม 20,000 และคอมเมนต์ถัดมาถ้าเอาฮานอยกับเวียดเทลมาแข่งในกลุ่มนี้นะ คงจะได้แค่0แต้มแค่นั้นแหละ คอมเมนต์ถัดมาเล่นแบบนี้แฟนคลับก็เชียร์ตลอดนะสิ จบแล้วครับ ขอบคุณครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ